สวัสดีค่ะ ดูน้องๆรอใส่บาตรกับคุณยายค่ะวันนี้ โอ้ดูข้าวสวยสวยมาก แม่สวย แม่สวยสวยจังเลยลูก พี่บาสอาบน้ำให้ รอใส่บาตรเหรอลูก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหนียว เหนียว เอาเร็ว ใครจะใส่บาตร หลวงพ่อมาแล้วเร็วๆใครจะใส่บาตรเร็ว เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันมัวแต่เล่นกันอยู่เนี่ย ใส่บาตรไหม ไปใส่บาตรกันไป ไปแล้วนะใครจะใส่บาตรตามมานะ มาเร็ว เอามันมาแล้วไอตัวเล็กๆมันมาแล้ว วิ่งไม่รอใครเลยรอใส่บาตรค่ะรอใส่บาตร อย่าทำน้องแรงอย่าทำน้องแรง อย่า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  เหนียว มึงอย่าหนักเลงนะ อย่านะ ไอ้เจ้าไม่ได้ทำไอ้เจ้าไม่ทำยายทำ มัน <laughs> มันนึกว่าไอ้เจ้าทำมันดูดูดูความร้ายกาจมัน อย่า ดูน้องเล่นกันหนึ่ง คนละไซส์ก็เล่นกันได้นะคะ ทำไมลูก เข้าไหม <laughs> มันสิรุดออกไปที่หันนะหัวนั่น ยายยังดึงออกแล้วอันนั้น อะไรลูกบ่นอะไร หือ ออกไม่ได้นะ สวยออกไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เช้าเช้า เด็กๆก็จะวิ่งออกมาตามมาตามยายมาใส่บาตร อืม อืม มันดื้อจริงๆเลยข้าวคั่วน่ะ ดูฝีมือมัน ต้นไม้ต้นอะไรมันกัดเหลือแต่ตอ เอาเอาเอา เอา เอา ตัวเองเป็นผู้หญิงนะลูกไม่ใช่ผู้ชาย อืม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  ไปแล้วหลวงพ่อมาแล้ว ใส่บาตรแล้วค่ะหลวงพ่อมาแล้วค่ะ